ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง ชายคนนี้ไม่ได้แต่งเรื่องโกหก เราก็เตรียมตัวถูกทรยศ ด้วยน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเองได้เลย ลองจินตนาการดูสิครับ ใต้เท้าของคุณ อาจจะมีเมืองที่ไม่ได้มีในแผนที่ เมืองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อซ่อนเหล่าบรรดาเอเลี่ยนเอาไว้ มีการทดลองมนุษย์ มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเราไปพันปี นี่คือเรื่องจากคำบอกเล่าของชายคนหนึ่ง ชายที่อ้างว่าเขาเคยได้ต่อสู้กับเอเลี่ยนในใต้ดินมาแล้ว และก็รอดชีวิตมาได้ เขาได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้สาธารณะฟัง แต่แล้วชายคนนี้ก็จบชีวิตลงอย่างปริศนา เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัย ทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory Phil Schneider กับฐานลับเอเลี่ยน Dulce Base กลับมาอีกครั้งนะครับกับทฤษฎีสมคบคิดสายเอเลี่ยน และผู้ตกเป็นเหยื่อในการพูดถึงครั้งนี้ก็คงไม่ใช่ใครอื่นไกล รัฐบาลสหรัฐอีกเช่นเคย เรื่องที่มันจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจากชายที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเคยไปยังใต้ดิน แล้วก็ไปพบเจอกับเอเลี่ยนตัวเป็นๆมาแล้ว แล้วก็มีการสู้กันอะไรต่างๆ อยากให้ลองฟังจนจบ และเรามาลองวิเคราะห์กันนะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าท้ายที่สุดแล้วชายคนนี้ครับ ก็โดนสั่งเก็บ ปิดปากไม่ให้พูดอะไรต่อ Phil Schneider วิศวกร ผู้เห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Monday Mystery Club นะครับ เรามีเป้าหมายไปสู่แสนซับภายในปีนี้กัน กลางพื้นที่ว่างเปล่าที่ห้อมล้อมไปด้วยแดนที่แห้งแล้ง มีฐานลับใต้ดินของรัฐบาลอยู่จากข้อมูลที่คนเคยไปที่แห่งนี้มาบอกว่ามันมีระดับชั้นลงลึกไปทั้งหมด เจ็ด ระดับ และในชั้นที่ หก จะมีเหล่าเอเลี่ยนทำการทดลองสุดวิปลาส มันถูกเรียกว่า Nightmare Hall สหรัฐอเมริกาซ่อนอะไรเอาไว้ นี่นับว่าเป็นคำถามหนึ่งในคำถามแล้วกันที่คนทั่วโลกตั้งคำถามเอาไว้มากมายมาตั้งแต่สมัยก่อนและจนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีคำถามเหล่านี้อยู่ ด้วยที่ว่าเขาเป็นประเทศใหญ่เนาะ เป็นประเทศมหาอำนาจ มีทุนสูง และที่สำคัญก็มักจะมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆอยู่เสมอ นี่คือคำพูดของ Phil Schneider ในวันที่เขาออกมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการลับที่รัฐบาลปกปิดเอาไว้ เขารู้สึกผิดครับที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเหล่านี้ และได้ตัดสินใจที่จะเปิดเผยข้อมูล แม้รู้ว่าตัวเขาเองอาจจะต้องถูกสั่งเก็บเพื่อปิดปาก ไม่ให้เรื่องราวลับๆนี้ ถูกเปิดเผยออกมา เรามาเริ่มต้นกันที่ Phil Schneider ก่อนชายคนนี้เป็นใครกัน Phil Schneider ครับเป็นวิศวกรโครงสร้างที่มีใบรับรองจากหลายหน่วยของรัฐบาลเลย เคยทำงานให้กับกองทัพเรือสหรัฐ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับโครงการลับจำนวนมาก ในช่วงที่เขาทำโครงการลับเหล่านี้นะครับ เขาก็จะมีอายุประมาณ สามสิบ ปี ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยทำงานออกแบบระบบระบายอากาศ และโครงสร้างของอุโมงค์ใต้ดินที่อยู่ลึกมากๆนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเจาะหินด้วยเลเซอร์ แน่นอนนะครับว่าเขามีหน้าที่เป็นวิศวกรในการขุดเจาะฐานลับใต้ดิน เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีข้อมูลความลับมากที่สุดคนหนึ่ง ณ เวลานั้นข้อมูลพวกนี้นะครับมันเป็นข้อมูลระดับชั้นใต้ดินของฐานแต่ละแห่ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักไม่ใช่เพราะว่าเขามีความสามารถทางด้านวิศวกรรม แต่มันเป็นสิ่งที่เขาออกมาเปิดเผยว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด โดยเขาอ้างครับว่าเขาเคยทำงานในการขุดฐานลับใต้ดินอยู่ในนิวเม็กซิโก ฐานลับนั้นมีชื่อว่า Dulce Base Dulce Base เป็นฐานลับ ที่แม้ตอนนี้อาจจะดูเอามาพูดกันจนรู้สึกว่ามันดูไม่ลับแล้วเนาะ แต่ข้อมูลที่เรามีนะครับมันก็มาจากฟิลที่แหละที่บอกว่าฐานนี้นะครับมันเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์เกรย์ ถ้ายังจำกันได้นะครับมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์เกรย์เนี่ยก็คือ Grey Alien เนาะเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์หนึ่งที่มีนักทฤษฎีสมคบคิดหลายๆคนได้รวบรวมข้อมูล แล้วก็ตั้งข้อสงสัยเอาไว้มากมายหนึ่งในเอเลี่ยนที่เรามีข้อมูลเยอะมากที่สุดแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอไม่เจาะจงเกี่ยวกับเรื่องของ Grey Alien แล้วกัน เพราะว่าเราเคยทำลึกๆเอาไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำให้ลองไปฟัง หลังจากฟังคลิปนี้จบไปฟังต่อที่ Grey Alien ดูนะครับ ใน Nerd Theory อี พี ยี่สิบสาม เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้อยู่ในคอมเมนต์ กลับมาต่อกันที่ฐานปฏิบัติการลับ Dulce Base ฟิลบอกไว้ครับว่ามันถูกออกแบบให้มีหลายชั้นลึกลงไปใต้ดินมากกว่า เจ็ด ชั้น บางแหล่งบอกว่ามีลึกถึง สิบสาม ชั้นเลย แต่ว่าก็เอาเท่าที่เรามีข้อมูลตอนนี้ผมหาไม่ได้แค่ เจ็ด ชั้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นห้องทดลองลับที่ทำงานร่วมกับเอเลี่ยนต่างๆแต่อย่างใดนะครับแต่มันเป็นเพียงแค่โครงการก่อสร้างฐานลับใต้ดินธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งเท่านั้นของสหรัฐ แต่ว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ฟิลเล่าว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Dulce War ในช่วงนั้นนะครับทีมวิศวกรของเขาเองเนี่ยก็คือรวมถึงตัวเขาด้วยนะครับก็ขุดฐานใต้ดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพวกเขาเนี่ยทะลุไปยังโซนที่มันมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาศัยอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวพวกมันสูงประมาณเจ็ดฟุตผิวเทาเข้มตาโตและเคลื่อนไหวเร็วมาก พวกมันยิงก่อนแม้เรายังไม่ทันได้ตั้งปืน มันไม่สนใจเลยว่าเราเป็นใครมาจากไหน แต่เราบุกรุกที่ของมัน สิ่งที่เหล่าบรรดาเอเลี่ยนเหล่านั้นต้อนรับพวกเราก็คือแสงเลเซอร์ที่ยิงออกมาจากปืนของพวกมัน มันยิงมาทุกทิศทุกทาง ตอนนั้นเรายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ตัวของฟิลเองเนี่ยถูกปืนเลเซอร์ยิงเข้าที่นิ้วจนนิ้วขาดไป แล้วก็ที่กลางหน้าอกของเขานะครับ ก็มีรอยแผลขนาดใหญ่ คล้ายกับว่าถูกความร้อนสูงมาสัมผัส แต่ตัวเขาเองก็ยังโชคดีครับ ที่มีทหารสหรัฐคนหนึ่งมาช่วยเอาไว้ กองกำลังปฏิบัติการในครั้งนั้นนะครับ เสียทหารพิเศษเดลต้าฟอร์สไปมากกว่า หกสิบห้า ราย ซึ่งมันทำให้ตอนนั้นนะครับ กองทัพก็ต้องรีบทำการเข้าไปเจรจากับเผ่าพันธุ์ต่างดาวนี้ จนท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าทั้งสองอารยธรรมจะมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีซึ่งกันและกัน และสหรัฐก็จะใช้ประชาชนของตน รวมถึงคนบนโลกนี้ทำการทดลองบางอย่างตามที่เผ่าพันธุ์จากต่างดาวอยากให้ทำด้วย สิ่งที่รัฐบาลสหรัฐได้กลับมาก็คือการได้เข้าถึงเทคโนโลยีจากเผ่าพันธุ์ต่างดาว ได้ทำการแกะความรู้ข้อมูลจากเทคโนโลยีนั้นๆ เพื่อทำการศึกษาและสร้างเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันออกมาและจากนั้นมันเลยกลายเป็นว่าจากแค่การขุดฐานลับธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นฐานลับที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่ใน Spotify นะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ลองย้ายฟังช่วงนี้นะครับ ไปฟังใน YouTube เอา เพราะว่าผมอยากชวนทุกคนมาเดินเล่นแบบเห็นภาพและเลือกทางเดินไปพร้อมๆกัน ฟิลบอกว่า Dulce Base มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น แบ่งตามระดับฟังก์ชันของแต่ละชั้นนะครับ ผมจะขอพาเพื่อนๆลงไปเดินฐานลับนี้พร้อมๆกันเส้นทางต่อจากนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ตั้งใจฟังและเลือกเส้นทางของตัวเองให้ดี หลับตาลงก่อน ยินดีต้อนรับสู่ Dulce Base ผมขอเตือนเรื่องหนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร คุณจะเหลือเวลาอีกไม่นานในการได้เห็นแสงสว่างอย่างแน่นอน ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่ง พื้นที่ต้อนรับและขนส่ง ขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้เดินเข้าไปในทางเดินพิเศษที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับในการตรวจสอบ ทางเรามีการตรวจสอบทุกคนที่เข้าออกพื้นที่อย่างเข้มงวด จะบอกว่าที่นี่มีจุดตรวจความปลอดภัยแบบล้ำสมัยที่สุดในโลกก็ว่าได้ ตรวจวัด ดี เอ็น เอ ตรวจลายนิ้วมือ และคลื่นสมอง เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการเข้าพื้นที่เฮ้ย ไอ้นี่มันเข้ามาได้ไงวะ เก็บกวาดมันซะ
Game over.
เอาล่ะ คุณตรวจสอบผ่านแล้ว ต่อมากันที่ชั้นสองครับ ชั้นที่คุณเห็นเนี่ยมันคือห้องพักของพนักงาน แน่นอนว่าพอที่นี่เป็นฐานลับ มันก็เหมือนกับโรงเรียนประจำนั่นแหละ ลักษณะงานมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ จะให้ไปกลับบ่อยๆเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พนักงานทุกคนก็เลยจะมีโซนห้องพักเอาไว้พักผ่อน ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มันจะไม่ปะปนกับท่านอื่นๆที่อยู่ชั้นลึกกว่านี้อย่างแน่นอน ตอนนี้เราลงมาถึงกันที่ชั้นสาม เป็นโซนออฟฟิศและแลบ หน้าตามันอาจจะไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราๆพอจะจินตนาการออก ใช่ มันคือออฟฟิศสำหรับคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละ ออฟฟิศสำหรับพนักงานที่ทำงานที่นี่ ส่วนแลบก็เป็นห้องปฏิบัติการอะไรต่างๆ ตอนนี้คุณน่าจะรู้สึกเหมือนผมนะว่าตอนที่เข้ามาที่นี่ใหม่ๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ดูไม่ได้มีอะไรเลย ความเหมาะสมกับการเป็นฐานลับมันเป็นแค่นี้เหรอเดินมาถึงตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับผมตอนที่เข้ามาที่นี่ใหม่ๆ ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ดูไม่มีอะไรเลย ที่จะเรียกได้ว่าเหมาะสมกับการเป็นฐานลับ นอกจากแค่ว่ามันอยู่ใต้ดินเท่านั้นเอง แต่แต่แต่ต่อจากนี้แหละครับ ยิ่งดำดิ่งลงลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าสู่ เรื่องที่เหนือจินตนาการมากขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอให้คุณเนี่ยกรอกข้อมูลนิดหน่อย พิมพ์เข้าไปในคอมเมนต์ เป็นวันที่และเวลาเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ขอโทษนะครับ คุณไม่ได้รับสิทธิ์ที่จะลงไปชั้นลึกกว่านี้ ผมอาจจะต้องส่งคุณแค่ตรงนี้ครับ
Game over.
มาต่อกันที่ชั้นสี่ครับ ชั้นนี้จะถูกเรียกว่าเป็น My Experimentation เป็นการทดลองเกี่ยวกับจิต ใช่ มันเริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วใช่ไหมครับ คือไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกอะไรมากนะ แต่ว่าบางแหล่งข้อมูลก็บอกไว้ว่านี่เป็นห้องทดลองที่สามารถถอดจิตใต้สำนึก ถอดความทรงจำออกมา แล้วก็ใส่จิตใต้สำนึกอันใหม่ลงไปในร่างแทนได้ คล้ายๆกับว่าจับมนุษย์คนหนึ่งมาแล้วก็เปลี่ยนเรื่องราว เปลี่ยนความทรงจำ เปลี่ยนตัวตนของคนคนนั้นไปได้เลย ชื่อโปรเจกต์ที่อาจจะถูกพบบ่อยๆนะครับ มันก็จะเป็น เอ็ม เค Ultra เคยได้ยินบ้างไหมครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ ชั้นนี้มันยังอยู่ในพื้นที่ที่คุณรับได้อยู่แน่นอน ไปต่อกันที่ชั้นถัดไปกัน อย่าเพิ่งตกใจกับเสียงที่ได้ยินนะครับ นี่มันคือชั้นห้า เป็นโซนห้องพักอีกแล้ว แต่มันแตกต่างจากชั้นสองนิดหน่อย คือ ชั้นสองที่เราผ่านมาเนี่ยผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะเป็นคนแบบพวกเราเนาะแต่ว่าชั้นนี้เขาไม่ใช่แบบพวกเราเท่านั้นเองมองไปรอบๆสิครับใช่มันเป็นที่อยู่ของเหล่าเอเลี่ยน ที่นี่คนคุมกฎไม่ใช่มนุษย์ แต่คือเหล่าเอเลี่ยนเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่อาศัยอยู่ที่นี่เท่านั้นเอง อย่าไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าคุณคิดทรยศเขาล่ะไม่งั้นชีวิตคุณ อาจจะจบที่ชั้นถัดไป อ่า มาถึงแล้วครับชั้นหกนี่คือชั้นที่เรียกว่า genetic experimentation ถ้าแปลกันตรงตัวนะครับมันก็คือชั้นที่มีการทดลองขั้นที่ลึกล้ำมากขึ้นมากกว่าเดิมขั้นไหนนะเหรอก็คือขั้นระดับพันธุกรรมและแน่นอนครับว่าการทดลองสายพันธุกรรมมันก็ไม่ใช่อะไรที่จะถูกจริยธรรมหรือว่าโลกสวยอย่างแน่นอนดังนั้นนะสิ่งนี้ห้ามหลุดไปเลยนะ อ๋อห้ามพลาดเลยชั้นนี้นะครับมันมีโซนที่น่ากลัวที่สุดด้วยอยากพาคุณไปรู้จักกับโซนโซนนี้มันถูกเรียกว่า Nightmare Hall เป็นท้องพระโรงแห่งฝันร้ายแอบบอกไว้ก่อนว่าชื่อไทยไม่มีนะผมแต่งเอง โซนนี้มันคือเหล่าผลงานที่ผ่านการทดลองมานับครั้งไม่ถ้วน มันคือโซนที่เราจะได้พบกับทาดา สัตว์ทดลองสายพันธุ์ผสมแน่นอนว่าเราและคุณเกรเอเลียนตั้งใจทำงานกันอย่างมาก ตั้งแต่จับสิ่งมีชีวิตต่างๆดึง ดี เอ็น เอ ตัดแต่งรหัสพันธุกรรมสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ นี่นี่นี่ขอนำเสนอเลยผมชอบมาก น่ารักเนอะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมี สัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดลูกครึ่งมนุษย์กับเอเลี่ยนก็ยังมีอีกเยอะเลยถ้าสนใจทัวร์นี้จบก็ลองไปกดฟัง Nerd Theory อี พี ยี่สิบสาม เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะอ๋อสำหรับชั้นสุดท้ายเนี่ยชั้นที่เจ็ดก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับมันก็แค่ห้องเก็บสัตว์ทดลองห้องควบคุมอุณหภูมิห้องแช่แข็งนะครับจะได้เก็บแล้วก็คอยเอามันขึ้นมาที่ชั้นหกมาทดลองต่อเอาล่ะเราเดินมากันจนครบทุกชั้นแล้วอยากไปฟังเรื่องราวกันต่อเลยไหมครับหรือว่าอยากจะกลับไปทัวร์ใหม่อีกรอบ สนุกกันไหมครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบแค่อยากพาทุกคนไปทัวร์กับประสบการณ์ในการฟัง YouTube แบบใหม่ๆเฉยๆก็เพิ่งคิดได้ก็เลยอยากลองมาเล่นดูไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างถ้าทุกคนชอบนะครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าชอบแล้วชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่ากลับมาต่อกันที่เนื้อหาแล้วกันนอกจากคำบอกเล่าของ Phil Schneider แล้วเนี่ยจริงๆก็ยังมีคำบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่คนอื่นๆอีกอย่างเช่นโทมัสแคเทโลคือเขาก็บอกเลยนะครับว่าชั้นที่หกหรือว่าชั้น Nightmare Hall เนี่ยมีมนุษย์ถูกขังอยู่ในหลอดแก้วใสพวกเขาเนี่ยถูกทดลองโดยการเปลี่ยน ดี เอ็น เอ เปลี่ยนโครงสร้างทางประสาทมีเสียงกรีดร้องได้ยินมาจากชั้นล่างทั้งวันทั้งคืนเลย ความแปลกมันก็อยู่ตรงที่ว่าหลังจากที่โทมัสเล่า เขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีหลายทฤษฎีครับที่บอกว่าเอเลี่ยนพวกนี้มันเข้ามาเพื่อแทรกซึมระบบรัฐบาลและก็มหาอำนาจ โดย Phil Schneider เชื่อว่ามี Grey Alien บางกลุ่มที่สามารถแบบแปลงรูปร่างได้ หรือว่าใช้เทคโนโลยีในการพรางตัว เพื่อแทรกซึมเข้าไปอยู่ในระบบรัฐบาลระดับสูง ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเข้าไปโยงกับพวกทฤษฎี reptilian บ้าง หรือทฤษฎีพวกกลุ่มอิลูมินาติที่คอยบงการโลกอยู่เบื้องหลังบ้าง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ฟิลเริ่มจัดงานสัมมนาแล้วก็พูดในที่สาธารณะ เขาเริ่มเล่าเรื่องที่ตัวเขาเนี่ยพบกับเอเลี่ยนตัวเป็นๆ การสู้รบในฐานใต้ดิน Dulce ที่เราเล่าไปทั้งหมดนั่นแหละครับ หลังจากนั้นฟิลก็เริ่มเป็นที่พูดถึงมีคนสนใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเขาเองและเพื่อนร่วมงานที่เขาเคยร่วมงานด้วยกันเนาะก็เริ่มถูกติดตามโดยรัฐบาล และหลายคนที่เอาข้อมูลลับมาเปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยก็มักจะเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาอยู่เสมอ ซึ่งตัวเขาเองก็มักจะคิดนะครับว่ามี ซี ไอ เอ ติดตามตัวเขาอยู่บ่อยๆ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวที่ Phil Schneider เล่ามา มันก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ แต่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งกว่าเดิม มันก็เพราะ สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Phil Schneider ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเขาเอง การชันสูตรเบื้องต้นระบุว่าเขาเสียชีวิตจากการคอตอตอ ปิดชีพด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ วิธีการของเขาก็คือเขาใช้สายยางพันรอบๆคอจนเขาเสียแบบขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิต แต่ภรรยาเก่าของเขานะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนตัวฟิลจำนวนมาก เชื่อว่าเขาเนี่ยถูกฆาตกรรมมากกว่า เหตุผลก็ง่ายๆครับ ปิดปากก่อนที่เขาจะเอาความลับเรื่องฐานลับมาเล่าไปมากกว่านี้ หลักฐานที่ตำรวจนะครับ เก็บในพื้นที่ในห้องที่ฟิลคอตตอไปนะครับ เก็บออกมาเนี่ยมันก็ดูเหมือนคนที่ไม่ได้คิดจะคอตตอเลยด้วยซ้ำน่าจะถูกฆาตกรรมซะมากกว่า คือของใช้บางอย่างในห้องนะครับ ก็ถูกรื้อค้นไม่ได้มีจดหมายลาตาย และที่ผ่านมานะครับฟิลไม่ได้เป็นคนที่ เป็นคนแบบนั้น เขาเป็นคนที่ต่อต้านการคอตตออย่างชัดเจนด้วยซ้ำที่สำคัญที่สุดนะครับฟิลเคยพูดเอาไว้ด้วยว่าถ้าผมตายแสดงว่าผมถูกฆ่าแน่นอน ถ้านับเวลาหลังจากที่เขาเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยจนถึงวันที่เขาเสียชีวิตนะครับ ระยะเวลาตรงนี้นะครับห่างกันไม่ถึงปีเลยด้วย แถมเพื่อนๆของเขาหลายคนที่ฟิลอ้างว่าเคยทำงานในโครงการลับเหล่านี้นะครับ ก็ค่อยๆหายตัวไป หรือว่าตายในช่วงระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน แน่นอนว่าผู้ที่เชื่อเรื่องของฟิลก็ต่างบอกเหมือนกันว่ารัฐบาลหรือว่าอาจจะมีกลุ่มที่มีอำนาจบางกลุ่ม ต้องการปิดปากเพราะว่าเขาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้มากเกินไป
ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังเรื่องไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย ที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ